คาถาครอบจักรวาล ป้องกันภยันตรายทุกอย่าง มีเสน่ห์เมตตามหานิยมทุกทางร้อยแปดประการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ นะมะนะอะ นอ อ นออะ นะอะกะอัง อุมิอะมิ มาหิสุตัง สุนะพุทธัง อะสุนะอะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นอกอนอกะ เอหิกิตตัง มนุสสานังปิยังมะมะ